เราอยากเป็นตัวที่ไม่ล้มเหลว แล้วเราก็เลยใช้กลยุทธ์ในราคาค่อนข้างต่ำด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามเป้าหมายก็ แต่สูงสุด ยี่สิบ บาทเศษๆนะฮะในวันนี้ก็ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ก็น่ารักนะฮะราคาน่ารักเชียว เพราะคนลงทุนแค่ไม่ถึง ห้า บาท ก็สลิปมีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าหรือชาลอตเขาโอนของเขานะครับเงินของเขารายรับของเขาเรื่องของเขาคำว่าหุ้นลมเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่า บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่มีหุ้นลม เป็นเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเราจดบริษัทกันเองเอกชน อาจจะไม่ต้องเสียเงินให้หุ้นไปเพราะว่าอาจจะอาศัยชื่อเสียงเขาแต่บริษัทที่ถูกแจกแจงโดยตลาดหลักทรัพย์ยังไงก็ต้องจ่ายเงิน นะฮะแล้วก็เขาก็ต้องได้ผลประโยชน์เวลาปันผลอย่างที่จะปันผลที่จะถึงนี่อิงฟ้าก็ได้ประมาณ สี่แสน ทาง <coughs> เขาก็จะจ่ายตรงเข้าบัญชีอิงฟ้าก็เป็นเรื่องของเขาไม่เคยที่จะมีหุ้นลมครับมันเป็นไปไม่ได้คนที่พูดคือคนที่ไม่เข้าใจกฎหมาย นะครับบางคนบอกว่าทำไมบริษัทค่อนข้างรุนแรงจังเลยนะครับตอบโต้ค่อนข้างชัดมากเดี๋ยวก็โพสต์เดี๋ยวก็เอามาให้ดูก็ทำไงได้ในเมื่อสังคมในปัจจุบันเนี่ยมันถูกหล่อหลอมด้วยข่าวเท็จถ้าเราอยู่เฉยๆสักพักหนึ่งคนจะคิดว่าข่าวเท็จคือข่าวจริงก็ต้องมีการต่อสู้ทางด้านการอธิบายครับก็ดีใจนะครับที่ได้รับการตอบรับหลังจากที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการได้ดีบอกตรงๆว่าทำงานมากว่าที่จะเข้าไปเทรดในตลาดได้มันเป็นการทำงานที่ทุกข์ทรมานแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบทุกข์ทรมานอะไรมากๆด้วยนะฮะหลังจากที่เราทนกันจนสุดแล้วผลลัพธ์ของมันก็อย่างที่เห็นเราก็ดีใจนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของก็อยากให้ไปอ่านไฟลิ่งให้เรียบร้อยแล้วก็รู้ให้ชัดเจนว่า MGI ของเราเนี่ยรายรับมาจากไหนกำไรมาอย่างไงนะครับเพื่อจะได้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำไปนั้นมันผิดหรือถูกครับ
เมื่อสักครู่ก็ได้เคลียร์คำถามให้กับผู้ถือหุ้นเยอะเหมือนกันพี่
ใช่ครับสิ่งหนึ่งที่ผมถูกโจมตีตลอดก็คือว่า ตัวผมจะขายหุ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากผ่านพ้นไปหนึ่งเดือนเนี่ยผมมีสิทธิ์ขายหุ้นประมาณคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำอยู่ประมาณสักหกล้านหุ้นเจ็ดล้านหุ้นอะไรเงี้ยผมขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเก็บ record นี้ไว้ นะครับในหนึ่งปีจากนี้เป็นต้นไปจริงๆแล้วผมอยากจะสัญญายาวๆเอาเป็นปีต่อปี จะไม่มีวันขายหุ้นของตัวเองแม้กระทั่งหนึ่งหุ้น ถ้าขายมายึดยึดบริษัทไม่ได้เพราะบริษัทของทุกคนยึดบ้านส่วนตัวผมแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ยึดรถยึดเงินส่วนตัวผมคือผมเป็นคนพูดจริงแล้วก็ทำจริงผมรักบริษัทมากแล้วผมยังไม่อยากที่จะ มันเป็นไปได้ยังไงอะบริษัทมันเพิ่งจะเริ่มลุกขึ้นเดิน แล้วผมจะไปจากมันได้ยังเป็นไปไม่ได้ เพราะยังผมอยากเห็นบริษัทที่วิ่งเร็วกว่านี้เยอะครับ
จากจากวันแถลงข่าวที่ณวัฒน์พูดว่าประมาณสิบสี่ตอนนี้แบบกระโดดมาสิบหกเท่าไหร่แล้วหนู
สิบสี่จะ ยี่
ก็ดีใจที่เรา
ไม่แน่ใจเออ
พุ่งไปยี่สิบสูงสุด
เราแอบท้าทายกัน
เออ
นะฮะว่าเราโฟกัสกันที่ สิบสี่ เพราะว่า ไอ พี โอ ที่เราขายไปราคาค่อนข้างต่ำสาเหตุที่เรารู้ว่าต่ำเพราะว่าเนื่องจากว่า
อือฮึ
พี อี มันต่ำมาก แต่เราอ่ะให้ไปในราคานั้นเพราะเราอยากให้นักลงทุนมีกำไร
ครับ
แล้วก็เราจะอยากจะฝ่าฟัน เรื่องของการเป็น ไอ พี โอ แล้วออกมาทุกครั้งเลยในปีที่เนี้ยมันค่อนข้างจะล้มเหลว เราอยากเป็นตัวที่ไม่ล้มเหลว แล้วเราก็เลยใช้กลยุทธ์ในราคาค่อนข้างต่ำด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามเป้าหมายก็ แต่สูงสุด ยี่สิบ บาทเศษๆนะฮะในวันนี้ก็ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ก็น่ารักนะฮะราคาน่ารักเชียว
กับกับ
เพราะเพราะคนลงทุนแค่ไม่ถึงห้าบาท
ค่ะ
ตอนนี้ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์น่ารักมาก
สิ่งที่สิ่งที่ตามมาจากราคาที่มัน วิ่งไป
ได้
บวกบวกตลอดมีหนังสือออกมาตกใจไหมครับ
สูงๆบอก มีหนังสือออกมา มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
หนังสือเขาไม่ได้เตือนผมนะฮะเขาเตือนผู้ลงทุน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมธรรมชาติธรรมเนียม
ค่ะ
ที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะต้อง action ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความเหมาะสม อันนี้ผมยินดีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าไม่ action แล้วเกิดมันเป็นเรื่องปัญหาที่บานปลายเนี่ย หน่วยงานที่ต้องดูแลก็จะถูกตำหนิได้ว่าทำไมไม่ดูแล
ครับ
แต่ว่าเมื่อมีการ action ออกมาให้ระมัดระวังในการลงทุนว่ามี volume ผิดปกติค่อนข้างเยอะตลอดเวลาเนี่ย volume ก็ไม่ได้หายไปไหน
ครับ
นะครับ ก็ยังคงมีระดับหลายร้อยล้าน ในวันนี้ก็ประมาณ สองร้อย กว่าล้านในการซื้อขาย ถึงแม้จะเป็นวันที่ธรรมดาธรรมดา ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ ผมว่าดีด้วยซ้ำแล้วเราก็เป็นหุ้นเดียวที่ทำตามมารยาททุกอย่าง เราไม่ได้ติด cash balance เราไม่มีอะไรเลย ทุกคนยังลงทุนได้อย่างรู้สึกสบายอกสบายใจครับ
ปีหน้าจะมีอะไรที่แบบว่าทำให้ผู้ถือหุ้นเขามั่นใจขึ้นไปอีกไหมพี่โน
ก็เมื่อสักครู่เปิดเรื่อง เอ็ม ซี เอ็น ไปแล้ว ผมว่านี่คือเรื่องมิติใหม่ที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง ก็อยากจะเชิญทุกๆคนเข้ามาร่วมเป็น เอ็น ซี เอ็น ด้วยนะ ตัวนี้จะนำพาซึ่งรายรับรายได้ของบริษัทแบบมหาศาล ซึ่งเรากำลังจะเปลี่ยนก้าวกระโดดจาก TikTok ธรรมดา ซึ่งเรามีรายรับเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สามสิบ ล้านจาก TikTok average นะฮะค่าเฉลี่ย ในอนาคตเนี่ยเราคาดว่าเราจะต้องมีแบบเป็นหลักร้อยล้านต่อเดือน ในอนาคตไม่ใช่ว่าอนาคตไกลๆ อนาคตเดือนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มนี้ได้ถูกเปิดเผยแล้ว แล้วก็ influ ทั้งหลายแหละที่ออกมาเดินเนี่ยเป็นตัวพ่อตัวแม่ถามว่าเขาทำเองเขาก็อยู่ได้ แล้วเขาจะมาร่วมกับเราทำไม เพราะการร่วมกับเราไม่ได้บอกว่าร่วมเฉยๆนะ ต้องเซ็นสัญญานะฮะต้อง plug in มาที่เรา ต้องยอม agreement ในทุก condition สิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ <coughs> ประมาณสิบท่าน ไม่ได้บอกว่าเอามายืนเอามาเดินเล่นๆขำๆไม่ใช่ ยืนอยู่ตรงเนี้ยณขณะเวลาเนี้ยสิบคนเนี้ยไม่ว่าเขาจะปักตะกร้าจะไลฟ์หรือจะขายวิธีไหน ผมได้เงินจากเขาตลอดแล้ว
อ๋อ
<coughs> ยืนอยู่คุยขนาดนี้ผมก็ได้เงินแล้ว
เพราะว่าอิงฟ้าที่อิงฟ้าที่บอกว่าถือหุ้นลมหรือเปล่าพี่ณวัฒน์ได้ออก
ตอนนี้น้อง เออ
อ๋อ
เรื่องนี้ที่กวนใจเราเนาะ
มาชี้แจงเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็สลิปมีหมดนะไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าหรือชาลอตเขาโอนของเขานะครับ เงินของเขารายรับของเขาเรื่องของเขาคำว่าหุ้นลมเนี่ย ผมต้องอธิบายก่อนว่า บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่มีหุ้นลม
ค่ะ
เป็นเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราจดบริษัทกันเอง เอกชน อาจจะไม่ต้องเสียเงินให้หุ้นไปเพราะว่าอาจจะอาศัยชื่อเสียงเขา แต่บริษัทที่ถูกแจกแจงโดยตลาดหลักทรัพย์ยังไงก็ต้องจ่ายเงิน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เขาก็ต้องได้ผลประโยชน์ เวลาปันผลอย่างที่จะปันผลที่จะถึงนี่อิงฟ้าก็ได้ประมาณสี่แสน
อืม
ทาง <coughs> เขาก็จะจ่ายตรงเข้าบัญชีอิงฟ้าก็เป็นเรื่องของเขา
อืม อืม
ไม่เคยที่จะมีหุ้นลมครับ มันเป็นไปไม่ได้ คนที่พูดคือคนที่ไม่เข้าใจกฎหมาย
เออน้อง
อ๋อ
ครับผม
น้องได้คุยกับน้องไหมคะเรื่องนี้ว่าเออโดนโจมตีนะ
ไม่ไม่น้องบอกว่าตลกดี ก็หนูก็ถอนไปตั้งสิบล้านทอนมาให้หนูนิดเดียว
เออ
ก็สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นคูณสอง
ค่ะ
เออ
ทอนมาแสนเดียว
อาจจะ
เออ
อ่าเขาเตรียมเงินไว้สิบล้านเขาก็โอนไปเท่าที่นั้นสี่หมื่นสี่บาทเก้าสิบสตางค์คูณสองล้าน
มีความ ครับ
สี่บาทเก้าสิบห้าสตางค์ไม่มีอะไรที่หลอกลวงหรอกครับ เพราะว่าเราไม่เคยคิดทำแบบนั้น มีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นนะครับ น้องมีเท่านี้ก็ทำเท่านี้ครับ ก็สองล้านก็ไม่ได้เงินเยอะสำหรับน้องนะครับ เพราะน้องมีรายรับที่ดีครับ
ด้วยความที่เอ่อ เอ็ม จี ไอ กำกำลังเติบโตเนาะพี่วันคนก็จ้องจะโจมตีเยอะเหมือนกัน
ครับ
จะหากระแสแบบลบ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้กลัวอะไรครับ
ใช่
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรออกมาผมก็อธิบายตามข้อมูลที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ชัดเจนในทุกๆกรณีนะครับ อะไรที่เราอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเราก็อธิบายให้ฟัง แต่ถ้าอะไรที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ใช่ความจริงก็ขออนุญาตตรงไปตรงมานะครับ มีการโพสต์หรือมีการอธิบายนะครับ บางคนบอกว่าทำไมบริษัทค่อนข้างรุนแรงจังเลยนะครับ ตอบโต้ค่อนข้างชัดมาก เดี๋ยวก็โพสต์ เดี๋ยวก็เอามาให้ดูก็ทำไงได้ในเมื่อสังคมในปัจจุบันเนี่ยมันถูกหล่อหลอมด้วยข่าวเท็จ ถ้าเราอยู่เฉยๆ สักพักหนึ่งคนจะคิดว่าข่าวเท็จคือข่าวจริง
อืม
ก็ต้องมีการต่อสู้ทางด้านการอธิบายครับ ขอบคุณครับ
แต่คนกังวลกระ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ